แบบ เอว22อ่ะ
ใหม่ดาวิกาเหรอ
แบบดูแบบแล้วฉันคือใหม่ดาวีฉันคือแบบ
สวย
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ต่างๆแต่อะไรนะสาม
จูงนางเนี่ยมีจูงนางข้ามธรณีประตูด้วยนะ ก็คือข้ามธรณีไปเอากัน
อุ้ยเดี๋ยวนี้พะโลสวัสดีค่ะ
จริงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Sexducation YouTube นะคะ วันนี้คุณแม่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ คุณแม่พาเพื่อนมาด้วยค่ะ
เอ๊
ใส่ตามเอฟเฟกต์เอง
ที่สุดในใจ
ที่สุดที่สุดในใจ
เนาะ
ใช่ อันนี้คือเป็นเพื่อนซีคุณแม่เองก็คือเฮงนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ถ้าใครได้ฟังพอดแคสต์เนี่ย เฮงก็จะเป็นแบบว่ามาร่วมแจมในแบบว่าต่างๆ ในแบบพอดแค่สต์
ใช แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาแจมใน YouTube
ถูกต้อง
เนาะ
ก็ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เกรงเลยขนาดนั้น
ตื่นเต้น วันนี้นะคะ topic ที่เราจะมาคุยกันเนี่ย มันก็ เป็นเรื่องในเรื่องหนึ่งคือคนไทยอ่ะมันจะมีความแบบความเชื่อเรื่องแบบไสยศาสตร์
ก็ว่าไป
ก็ว่าไป
ก็ว่าไปเรามันจบใส่วิทย์
เอาว่าไป แต่
ต่างๆมาพูดเลยไสยศาสตร์เราไม่เชื่อหรอกค่ะ
เอาไม่เชื่อหรอกค่ะ จุดแข็งเรียนเลนสายวิทย์
ใช่
จุดอ่อน
ใส่เสื้อตามวัน
ใส่เสื้อตามใส่เสื้อสีตามวัน นี่คือเรื่องจริง
สวยร้อยเก่งร้อยแล้วดวงก็ต้องร้อยด้วย
ต้องมี3 อย่างเนอะ
อืม จริง
เก่งเก่งไม่กลัวกลัวไม่เฮง
จริง
เนอะ
กลัว ดวง
ดวงไม่ได้ดวงไม่ได้
เออ ต่าง
ต่างๆ ทีเนี้ยมันก็เลยมีการมาคุณแม่ก็เลยรู้สึกว่าที่จริงอ่ะมีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าแบบเอ้ยคุณแม่ผู้ชายเยอะหรืออะไรแบบเนี้ยอุ้ย
ๆอืม
แบบได้บูชาอะไรอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนื
อ
ี้
ม
ซึ่งคนที่เปิดเนตรคุณแม่นะคะ ก็คือตาดา
ดิฉันเอง
มาแล้วค่ะ ตอนแรกคุณแม่ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่หรอกมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลด้วยส่วนหนึ่ง
อย่างหนึ่งเลยที่เรารู้สึกอ่ะ มันทำให้เรามั่นใจขึ้น และคนที่มั่นใจคือคนสวย
คนที่มั่นใจคือคนสวย
จริงๆมันก็เลยอาจจะแบบโอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีจริงแล้วเราเองมั่นใจด้วยแล้วพอผสมอย่างมันผสานกันมันก็เลยทำให้เราแบบ
ถูกไหม โดดเด่น บ้างเรายังจะบอกไปถึงสถานที่ที่คุณจะไปไหว้ได้
อืม เออ อืม
เรามาเริ่มกันเลยว่าแบบเฮงวันนี้เรามีอะไรมาบ้างให้กับคุณผู้ชมของเรา
เออ เอาเรื่องสถานที่ก่อนดีไหม
ได้สถานที่
เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาพูดถึงเรื่องมูหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
การไปไหว้หรือการไปอะไรอย่างเงี้ยคนน่าจะถามเยอะที่สุดแล้วคิดว่ามันน่าจะ
อืมอืม
ง่ายที่สุดสำหรับคนทั่วไปแล้วกันเนาะว่าแบบว่าอ่ะ
อ่า อืมอืมอืม
ไหว้อะไรให้ได้แฟน
อ่า
ไหว้อะไรให้ได้ผัว
อ่า
เนาะหลายสายนะ
อืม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 
อะอย่างบางคนเขาก็จะไปสายแบบวัดไทยไปไหว้ผี
หรอเฮ้ย
แล้วก็แต่อย่างเราอะ วัดแขก
วัดแขก
เราเป็นสายแขก
อืมอืมอืม
อ่ะพอพูดถึงแขกอ่ะ ทุกคนจะต้องคิดว่าฉันจะต้องไปไหว้แบบพระตรีมูรติหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่าอ่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> คือไม่ พูดไงดีถ้ามีใครเคยอ่านหรือว่ามีใครเคยได้ยินเรื่องพระตรีมูรติมาที่เซ็นทรัลเวิลด์
อืมอืมอืม
คือจริงๆอ่ะ นางไม่ใช่พระตรีมูรติ
ใช่นางเป็นเทพแห่งสงคราม something บ้า
เออนางเป็นนางจริงๆจริงๆพระตรีมูรติที่เซ็นทรัลเวิลด์อ่ะ
อืม
มาเขาคือพระสทาศิวะ
อ่า
เนาะซึ่งอ่ะโอเคอันเนี้ยมันแล้วแต่คนเชื่อแหละคือบางคนไปไหว้แล้วได้ก็โอเคจริงๆพระสทาศิวะอ่ะพระศิวะเนี่ยคือผู้ทำลาย
อืมอืม ผู้ทำลายอ่า
เนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราไปขอท่านอะ แล้วยังไงต่อ นึกออกไหม
คือถ้าไปขอให้ทำลายศัตรูอะก็ควรจะไปหาท่านถูกไหม
เออ เออจริงจริงจริงอันนี้ถูกต้องเจ๊พูดถูกเลยก็คือถ้าสมมติว่าเรื่องประสบความสำเร็จเรื่องงานเวลาสมมติว่า
ถูกไหมเออ เออทำลายศัตรูอย่างเงี้ย
เวลาจะไปขอจริงๆเราควรแยก episode หนึ่งเป็นเรื่องของงานเนาะเรื่องของงานเรื่องขอความสำเร็จทำลายศัตรูอะไรเงี้ยไปขอท่านเนี่ยเห็นว่าโอเค
เออเออของงานของงาน เออ
แต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยส่วนตัวมีสององค์ ที่ขอตลอด
ขอตลอดแล้วได้ตลอดตลอดโอ้
แล้วได้ตลอด แล้วก็ได้จริงๆได้จริงได้จริงๆอ่ะองค์แรกก็คือแบบ
ย ตบมือนะอ่ะได้จริงๆอืม
พระแม่ที่รักของดิฉันเลยนะคะก็คือพระแม่อุมาที่วัดแขกสีลมนั่นแหละ
ฉันไหว้ด้วย อืมวัดแขกสีลม
คือ พระแม่อุมาเนี่ยจริงๆคือ ท่านเป็นคนรักเดียวใจเดียวอะไรต่างๆอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นแบบเราท่านเป็นคนที่แบบว่าคือถ้า
อืมอืม
คนที่ศรัทธาท่านจริงๆแล้วไหว้ท่านไปหาท่านตลอดอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความรักที่จะขอได้แต่จริงๆทุกๆเรื่องขอได้หมดเลยอยากจะขออะไรขอได้หมดเลยแต่ว่า
อืม ขอได้หมดเลย อืม
เราอะเราส่วนตัวแล้วเวลาเราไปขอเรื่องความรักและ
ไปขอเรื่องความรัก
ความน่าขนลุกของพระแม่
อืม
คือ พระแม่จะให้แต่คนที่ดี มากับเรา
อ้าว
เพราะ
อ๋อให้ความดีมากับเราอ่า
ว่า ฉันเคยเจอเคสหนึ่ง
เออ
ที่แบบว่าไปกับคนที่คุยกันอะ
เออเออ
แล้วคนที่คุยกันแบบเหมือนแบบ
ไม่เชื่อ
ไม่จริงใจอะ
อ่า
เหมือนจะมาหลอกหรืออะไรก็ตามอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็ไปไหว้ด้วยกันคิดว่าแบบว่าน่าจะลงเอยด้วยกัน
เออเออ เออ
เลิกเลยอะแบบ
เออ
คือเหมือนท่านจะเลือกให้ว่าคนไหน
ที่เหมาะ
ที่เหมาะกับเราคนไหนที่ดีกับเรา
สินเสมอกันงี้ปะ
สมมติ ศีลเสมอกันแล้วก็แบบ
อ้าวกูแล้วกูล่ะ
แต่เอาจริงๆคือ ท่านจะให้คนที่แบบว่ามันเหมาะกับเราอะแล้วก็เป็นคนที่ดี
อืมอืมอืม ที่ดีเออ
กับเราเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าไปบูชาพระแม่อุมาก็คือ ขอได้เลยให้ได้ คนแบบนี้1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ยมาเป็นคู่ชีวิตของ
บอกอย่างนี้เลยเหรอ
ข้าพเจ้าใช่ พระสายแขกไม่ต้องขอไม่ต้องบนจริงๆแล้วอะ
อ๋อขอเลย
ขอเลย แต่ต้องนึกถึงท่านตลอดเวลา
อ่าโอ
อื้มให้ขอเลย
แต่เนื่องจากว่าท่านอ่ะเป็นคนรักเดียวใจเดียวใช่ไหมอะถ้าสมมติกับใครที่เขารู้สึกว่าแบบ
อืม
สมมติเป็นเมียน้อยสมมตินะเอออย่างเงี้ยก็ไม่ได้ป่ะหรือ
ก็เขาก็อาจจะ get rid คนนั้นออกไปไงเขาอาจจะเอาคนนั้นออกไปจากชีวิตสมมติแบบเป็นเมียน้อย
ก็คือเอาเมียหลวง
เออ <laughs> หมายถึงแบบว่า คนที่เป็นเมียน้อยอาจจะได้ไปเจอคนที่ด
เอี
ในชีวิต
อไม่ต้องเป็นเมียน้อยอีกต่อไป
เออนั่นแหละ
อ๋อ โอเคโอเคเออควรเออเออ
อืม
I see I see อันนี้คือองค์แรกก็คือพระแม่อุมา
ใช่ องค์แรกพระแม่อุมาองค์ที่สองคือพระแม่ลักษมี
พระแม่ลักษมีอ่า
พระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นอีกองค์หนึ่งเหมือนกันที่บางคนส่วนใหญ่เวลาจะไปขอ
อืม
เรื่องเงิน
อืม
เพราะว่าพระแม่ลักษมีเป็นองค์แห่งความมั่งคั่งเป็นองค์แห่ง
อ่า
business
business อ่า
เป็นองค์แห่งอะไรต่างๆแต่ หารู้ไหมว่าจริงๆอ่ะ ขอความรักได้ด้วย
อ๋อ
แล้ว
ที่ไหน
พระแม่ลักษมีอยู่ที่ เกสร ห้างเกสรนะ
หรอ
แต่ต้องขึ้นไปชั้น จำไม่ เดี๋ยวขึ้นมาอีกทีแล้วไม่แน่ใจว่าชั้น4หรือชั้น5ต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไปแล้วจะมีแบบเป็นลานหรือเป็นลานข้างบน
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
มี
อ๋อ
ข้างบนก็คือสามารถขอได้จริงๆพระแม่ลักษมีอะหลักการเดียวกันกับพระแม่อุมาเลย
อืมอืม
ขอได้เลยว่าอยากได้แบบไหน 1 2 3 4 5
ถ้าสมมติอะสมมตินะว่าแบบว่าเฮ้ยเราชอบคนคนนี้อยู่แต่ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
อืม ถ้า มีแฟนอยู่แล้วเอาจริงๆนะ
เขามีแฟนอยู่แล้ว
ถ้าสำหรับเทพแบบพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีอะ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่กับเราจริงๆอะ
เขาก็จะ
นี่ว่าท่านให้
ให้อ่า
แต่
ถ้าเขาไม่
ถ้าถามว่าถึงกับจะต้องไปผิดเมียผิดลูกอะไรกับเขาอะ
เออ เออเออ
นี่ว่าท่านไม่ให้
ไม่ให้อ่า
อาจจะต้องไปเล่นสายอื่น
อื่น
<laughs> อาจจะต้องไปเล่นสายอื่นเออ
ไม่ได้สายอื่นโอเคแต่ว่าถ้าใครแบบอยากได้แบบรักเดียวใจเดียวแล้วก็อะไรแบบนี้ก็
ใช่อยากได้ผู้ชายดีๆดีๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชายดีๆจริงๆหรือผู้หญิงที่ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ผู้ชายผู้หญิงดีๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปขอท่านได้เลย
คราวนี้มาสู่ช่วงอะไรดีของ
ของ
อันนี้ก็คือใส่อยู่แล้วหนึ่ง
เครื่องรางของขลัง
ของขลังนี่ก็คือ ต่างๆแล้วนะคะอ่ะมาดูตัวแรกกันแบบว่าแบบมาดามเฮงแนะนำตัวไหนอะไรยังไงสำหรับความรัก
ต่างๆ เนี่ยมีแบ่งเป็นหลาย category แล้วกันเนาะ อั
ใส่แคทแล้วหนึ่ง
นหนึ่งก็คือที่คนบูชาจะเป็นเรื่องแบบ เงินทองรวยนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรียกเงินเรียกอะไรเข้ามา
อืม
สายของความรักเนี่ยส่วนใหญ่ เขาจะเรียกว่าสาย เมตตา
เมตตามหานิยมเสน่หา
เสน่หา
อ่า
อะไรต่างๆเนาะก็จะเป็น category หนึ่งซึ่งอันเนี้ยเป็น
อืมอืม อืม
category ที่ตัวเองมีเยอะมาก
อืมอืม
เพราะว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้ซื้อแค่แบบว่าเอ้ยกูอยากได้ผัวอย่างเดียวหรอกว่าเราทำงานเราทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้คนแบบในออฟฟิศนู่นนี่นั่นโน่นเมตตาเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็นอันหนึ่งที่เล่นแล้วอีกอันหนึ่งที่มันเป็นอีกสายหนึ่งก็พวกโชคลาภเงินทองอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบ
เมตตาเราด้วย เออ เออ อืมอืม
ซื้อหุ้นซื้อหวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องการแบบเหมือนแบบ
ให้ถูก
เพิ่ม luck
อ่า
ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวจะโฟกัสไปที่ เสน่หา
เสน่หา
มหานิเมตตามหานิยมอะไรอย่างงี้ดีกว่า
โยม อืมได้เลยได้
เนาะ ตะกรุดแนะนำเป็นบางอย่างละกันที่เรารู้สึกว่าแบบ คนที่อยากจะ มีความรักอะไรอย่างเงี้ยน่าจะบูชาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เนาะ อันแรกที่แบบว่าอ่ะเจ๊ก็รู้อันนี้
อ่า
ตาพราน
ตาพานเอาหนึ่งอยากจะให้เล่าอยากให้เล่านิดนึง
นี่ คือเอาจริงนี่เป็นคนนับถือตาพรานมากๆแล้วก็มี
อ่า
แบบมี
ตาพาน
ทั้งตะกรุด
เดี๋ยวเรา
มีแบบเป็นจริงๆอ่ะมีตาพรานที่เป็นเคสโทรศัพท์ด้วย
เห็นโทรศัพท์ด้วยเรา
แล้วก็แบบ
ตาพานเราไปโชว์ใกล้ๆก่อนเนาะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเป็นหน้าคน
เป็นหน้าคนแก่
คนแก่
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขึ้นรูปอินเสิร์ตให้
เนาะ
เนาะซึ่งอันนี้แบบใส่อยู่เหมือนกัน
ใช่ตาพรานเนี่ยจริงๆอ่ะ ท่านเป็นนักแสดงโนราอะไรประมาณเนี้ย
ไปโนราภาคคนภาคใต้จะรู้จัก
คนภาคใต้เป็นสายภาคใต้
อืมอืม
นะฮะ คือตาพรานเนี่ยเวลาเขาขึ้นเวทีอ่ะ คนจะมองเขา
อาเออ
นึกออก่ไหมเขาด้วยความที่เขาเป็นนักแสดงอ่ะเขา
เออ
จะแบบว่าอ่ะเนี่ย ทุกคนต้อง
ราศี มองมาที่ฉัน
attention หันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราบูชาท่านอ่ะ
อืมอืม
เราจะรู้สึกว่าเราแบบ เอว22อ่ะ
ใหม่ดาวิกาเหรอ
แบบดูแบบฉันคือใหม่ดาวีฉันคือแบบ
สวย เออ
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแบบสมมติแบบมีคนยืนเรียงกัน10คนอ่ะ
ต่างๆเออ อืม
เราจะโดดเด้งออกมา outstanding ออกมา
โดดเด้งออกมา outstanding ออกมา อ่า
อันนี้เคยเจอจริงๆเนาะ
อ่า เออให้หมดจริง
ถ้าใครที่บูชาตาพรานก็จะน่าจะรู้กัน
ๆอืมอืม
เนาะ
ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวคุณแม่เล่าให้หนึ่งคือตอนแรกอะก็คือไปถามเฮงว่าแบบอยากจะแบบบูชาแบบแนะนำตัวไหนอะไรเงี้ยเฮงก็แนะนำตัวนี้มาคือตาพานเนาะก็คือพานบุญเนาะอืมแล้วทีเนี้ยแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม
เราก็ขนลุกนะคือคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะแบบคนขอเรื่องงานใช่ไหมอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม
ก็ได้คือแบบด้วยความที่แบบเหมือนคุณแม่ขอในพยายามมาแบบ1 เดือนแล้วมันเป็นอะไรที่แบบดูแบบไม่น่าจะเป็นไปได้อะ
อืมอืม อืม
แบบว่า แล้วได้อะ
อืม
เราก็แบบ ฉันก็บนแรงอ่ะฉันก็บนแบบว่า100
อืม
ผืน <laughs> ร้อยผ่า100
เออ
ขวด
ตาพานเนี่ยเวลาขออ่ะ ถ้าจะบน
อ่า
ละกันให้บน ผ้าขาวม้า
อืมอืม
กับเหล้าขาว
ใช่
หมากพลู อะไรประมาณนี้
เออ อืมอืม
แล้ววัดที่แกเป็น original จริงๆจะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชชื่อวัดยางใหญ่
ก็คือ บางใหญ่เราก็จะต้องมี episode ไป
ฉันมีถึงขนาดแบบสีผึ้งของตาพรานอะ
อ๋อสีผึ้งนี่คือต้องทาปะ
เวลา เสื้อทาเนี่ย
เดี๋ยวขอแบบว่าเน้น
นี่เอาไว้ทาแล้วก็ เอาไว้ปัดคิ้วอะไรเงี้ยได้
สีผึ้ง อ๋อปัดคิ้ว
แบบ แทนแบบเจลให้คิ้วตั้งอะไรเงี้ย
อ๋อ ห่อหอมด้วยนะ
เออหอมหอม
อันนี้คือไปซื้อที่นู่นได้
ใช่
อ่าไปบูชา
ก็มีแต่เขาจะทำเป็นแบบ ที่ปีหนึ่งเขาจะทำไม่กี่ล็อตหรืออะไรประมาณเนี้ยต้องลองติดตามดูอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม่กี่ ก็ติดตามดู อ่าโอเค
อ่ะพูดถึงสีผึ้งพูดถึงสีผึ้งเลยละกันอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แบบว่า
อืม
เออถ้าสมมติว่าอยากจะไปสมมติแบบไปออกเดท
อ้าว
กับผู้กับใครอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม
ทาสีผึ้งอ่ะคือ ก็ปังอยู่มีหลายตัวเรามีทั้งแบบว่า
มีหลายตัว อ่ะ อันนี้ตัวไหน
อันนี้ของครูบา
อันนี้ของครูบา
แล้วก็ของวัดตาพานนี่แหละเป็นสีผึ้งกาจับหลัก แล้วก็มีสีผึ้งไอ้ไข่
ดมได้ไหม
จริงๆกลิ่นก็จะคล้ายๆกันเพราะเขาก็จะทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อืมไหน
เนี่ยจะไม่ค่อยเอาทาปาก
ทายที่ไหนคะ
เนี่ยจะเอาปัดคิ้ว
อ่าอันนี้ของไอ้ไข่เนาะโอเค
เออ นี่เป็นคนเอาสีผึ้งปัดคิ้วแบบเวลาเราจะทำให้คิ้วตั้งนะเดี๋ยวนี้เขาจะทำให้คิ้วตั้ง
คิ้ว อืม
นี่จะใช้สีผึ้งปัดคิ้วเวลาสมมติว่าต้องไปเจอใคร
อ่า
เช่นไปสัมภาษณ์งานเงี้ย
อ่ะก็ปัดคิ้วไปเลยจ้า
เออเราจะทาเพราะว่าอะไรรู้ไหม เวลาคนเรามองกันอย่างเงี้ย
อืม
เขาไม่ได้มองเวลาเขามองหน้าเขาจะมองตรงกลางหน้าผาก
อ่าเขาไม่ได้เน้นที่ปากเนาะเออ
ตรงนี้ เออเขาจะมองเราจุดตกอ่ะมันจะอยู่ที่ตรงประมาณตรงนี้
จุดตัวนะเออ
เออเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบเหมือนส่ง อะไรออกไปใช่แต่บางคนเขาทาปากเขาก็โอเคนะคือแบบว่าแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยว่าแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ออร่าออกไป อ่ะ อ่ะ แล้วแต่ ความสะดวกของแต่ละคน ว่าจะแบบจากทาส่วนไหนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ อะอย่างสีผึ้งสีผึ้งคือก็เนาะตามคือทำให้แบบว่าพูดอะไรไปใครก็แบบว่ารักเรา
เออ
เชื่อเราอะไรตางๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เรา อืม่อืมอืม
เวลาไปเจอผู้เจออะไรอย่างเงี้ยสมมติเราก็จะเป็นตัวเล็กตัวน้อยของเขา
อ่า เป็นตัวเล็กแบบรอเรือใช่ปะ
ตัวเล็กตัวน้อย
ตัวเล็กตัวน้อยของเขาโอเค
อืม เมตตาเสน่หาหรือว่าอยากจะได้แฟนจริงๆจริงๆมีอีกหลายอันมากๆเลยอย่างเช่นจูงนางนะอกแตก
อืม
ชื่อน่ากลัวมาก
อะไรนะขออีกรอบขอชื่ออีกรอบ
จูงนางนะอกแตก
จูงเหรอ
เออนี่อันนี้ไม่มีนี่ไม่กล้าซื้อนี่ไม่กล้าบูชามาแต่ว่ามีคนบอกว่า
จูงนาง โอ้ จูงนางนะอกแตกขอแปลว่าอะไร
คุย คุย 10 คนได้ก็อกแตกเลยอะ
ใครอกแตก
เออแต่
ใครอกแตก
กูนั่นแหละเรานั่นแหละ
อ้าวแล้วเราอกแตกไม่ดีดิ
คืออก อ้าวอย่างเงี้ยแบบนึกออกมา
อ้าว คืออะไร
เขาบอกว่าเขาจะดึงมาแต่เขาจะไม่กรองนะดีไม่ดีคือเข้ามาหมดเลย เราต้องกรองเอาเอง
อุ้ย น่ากลัว
เออเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยแบบไม่เอาไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็จะมี
อ่า
ยีซาก็เลิศยีซาเป็นตะกรุดพม่าอันนี้ได้ยินมามีคนเคยใช้ก็เลิศแล้วก็
ยีซา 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 แบบช่วยเรื่องไม่ได้มหานิยมเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันแล้วก็สามสาวกินน้ำบ่อเดียวกัน
อื ม แปลว่าอะไรก่อนวะสำหรับกิน
อ้าวก็มึงมีน้ำบ่อเดียวกันเขาไปแย่งกินอย่างเงี้ย
อู้ก็เหมือนเราเป็นบ่อน้ำอย่างนี้หรอ
เลิศปะล่ะ เออ แล้วก็ที่เคยเอามาให้เจ
อ่า
เมขลาเริงวิมาน
เมขลาเริงวิมานจะบอกว่าตอนนั้นนะมีช่วงที่แบบใส่แบบใส่ประจำใส่แบบ
เออ ตัวเล็ก L
เอ อตัว
22
อะไรไม่สอง
จริงๆมีอันหนึ่งที่แบบว่า อันเนี้ยคือที่หนึ่งในใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ต้อง
เออ
FYI บอกทุกคนไว้ก่อนว่า
อ่ะคือไง
อาจจะไม่มีให้บูชาแล้วอะ
อ่า
เพราะว่าหลวงพ่อที่เป็นคนปลุกเสกมรณภาพไปแล้ว
อืมตัวนี้
ชื่อว่าป่วนจิต
วิ ป่วนจิต
อืม อันเนี้ยเรารู้สึกว่าเวลาเราใส่อะ แล้วเราไปพูดอะไรกับใครหรือแบบเราต้องการอะไรอะเราแค่นึกแล้วก็แบบว่าเรา ไปพูดเราก็จะได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ป่วนจิตแล้วหนึ่ง
เออแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อันนี้ยังพอหาได้อยู่ที่ร้านไลลาคืออาจอจะซิม
อ่า ขอดูขอถอดขอถอด
ได้ได้ได้ อาจจะซิมก็เป็นอาจอจะซิมห
ชื่อว่าอะไรนะ อาจอจาซิมแปลว่าอะไรก่อน
มากินความคิด
อะไรนะ
หมากินความคิด
หมากินความคิด
เออ ก็คือ
มันคือยังไง
ใส่เนี่ยแล้วเวลาไปพูดอะไรกับใครสมมติ present งานอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะโอเคกับเราพยักหน้าไปกับเราหรืออะไรต่างๆที่บอกจริงๆอ่ะตะกรุดอ่ะมันมีเยอะมาก
ชื่อเออค่ะเรา อืม เออ
เครื่องรางอะไรต่างๆมันมีเยอะมาก
อืม
เวลาจะไปดูหรือจะไปอะไรอ่ะแนะนำให้ไปดูหรือว่าไปจับไปต้องอะไรอย่างเงี้ยก็
เลือก ด้วยตัวเอง
น่าจะดีกว่าเพราะว่าเราจะรู้สึกว่ามัน
อืม
spark
อ่า
กับเราจะรู้สึกได้ถึงพลังงานที่แบบว่าเขาส่งให้เราหรือว่าอะไรต่างๆเนาะเพราะว่า
ส่งให้เรา อ่า
อย่างที่บอกอะว่า อันเนี้ยมันเหมือนเสริมความมั่นใจให้กับเราเนาะคือถ้าใส่อะคือจริงๆโอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงมีแหละ
อืมอืม
แต่เวลาเราใส่ปุ๊บว่ามันเหมือนสวมความมั่นใจ
ใช่
ให้กับเราออกไปด้วย
เขาไม่ได้ความสวย
ใช่แล้วพอเรามั่นใจปุ๊บอะเราจะสวย
เออ อืมทุกอย่างมันจะออกมาดีแบบที่จริงมีหลายชื่อมากเลยนะจูงนางนะอกแตกอะไรนะสาม
ใช่ อืม จูงนางเนี่ยมีจูงนางข้ามธรณีประตูด้วยนะ ก็คือข้ามธรณีไปเอากัน
วิเดี๋ยวนี้พะโล
จริงจริงเออแต่อันเนี้ยอาจจะต้องไปดูใน
เออ
detail กันอีกทีหนึ่งคือจริงๆตะกรุดส่วนใหญ่ที่บูชา
เออ
จะเป็นตะกรุดสายขาว
อ่า
เออคืออ่ะมันก็จะมีอย่างที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะบางทีมันอาจจะมีแบบ เสน่ห์แบบที่เป็นมนต์ดำ
อืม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 
หรืออะไรอย่างเงี้ยคือถามเราเรารู้สึกว่าเรากลัว เกิดมันแบบ
อืม
เราก็ไม่รู้เนาะเออเข้าตัวหรืออะไรต่างๆคือถ้าสมมติว่าจะต้องบูชาจริงๆอะไรเงี้ยอยากให้
ระวังเข้าตัว
make sure มั่นใจว่าแบบว่าเฮ้ยมันเป็นสายขาวแล้วแบบ
ขาว
อะไรต่างๆอืม
อืมอืม
ใช่
ก็เลิศอยู่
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 แล้วก็สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยทุกวันก็เลิศ
ก็เลิศอ่ะได้แล้วนะโอเคแล้วหนึ่งตัวนี้คืออะไรนะเห็นแล้วแบบอยากหยิบขึ้นมามากเลย
อืม แล้วหนึ่ง อ๋อเอออันนี้ลืมบอกอันเนี้ยคือสาลิกาลิ้นทอง
โอ้แต่มันเป็นน้ำ
เป็นน้ำแล้วก็เป็นเหมือนแบบน้ำมันแล้วก็ สาลิกาจะแช่อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยสาลิกาลิ้นทองก็เหมือนกันเวลาถ้าสมมติว่า
น้ำมันพายหรือเปล่า อ๋อ
เราไปพูดอะไรกับใครหรืออย่างเงี้ย
เออ
มันก็จะเหมือน attract เขาดึงดูดเขา
ดึงดูดเออเออ
อืม
ได้
ได้
เลิศ
แน่
แน่ <laughs> สวยสุดสวยสุด
สวยสวย อืม
มีตัวไหนอีกไหมที่อยากจะ present แล้วก็แนะนำ
มีตัวไหนอีกไหมที่อยากจะ present คือจริงๆตัวหลักๆที่พก เดี๋ยวนี้น้อยลงเยอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราน้อยลงเยอะ
อืมอืม น้อยลงเยอะ
<laughs> เรารู้สึกว่าเราแบบเออมันก็เลือกอันที่แบบว่าเฮ้ยเราเออ
เรารู้สึกว่าแบบเออกับเราอืม
ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกมีอีกเยอะแยะมากมายลองไปเลือกหาดูหาชมกัน
เลือกหาดูหาชมกัน
ได้
เอออาจจะทำทัวร์นะคะถ้าสมมติว่าถ้าใครสนใจอะไรเงี้ยเราก็
เดี๋ยวทำทัวร์ คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาเราก็จะแบบพาคุณไปทัวร์
อืม เดี๋ยวจะได้พาไปดูว่าแบบมันมีอะไรอะไรเงี้ยบ้างเนาะ
เออได้เลยสุดท้ายนี้เฮงไม่อยากจะฝากเอาไว้ไหมเผื่อแบบว่ากับคนที่แบบว่าแบบเออแบบ มันก็จะมีคนที่แบบไม่เชื่อแบบคือแต่ก่อนคุณแม่ก็ไม่ได้มาเป็นสายบูชาหรือ whatever ก็คุณแม่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอย่างที่บอกแหละเรื่องของความมั่นใจเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม อืม ใช่ ถ้าอยากจะฝากก็ฝากว่า คือจริงๆอ่ะเหมือนเป็น เวลาบูชาอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งคือต้องบูชาด้วยสติ
อืมอืมอืม
ไม่ใช่คลั่งจนแบบว่าโหแบบฉันหายไปจากโลกนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เชื่ออย่าง เออเออเออ
งานการก็ต้องทำ แบบหน้าก็ต้องแต่ง
อืม
ตัวเองก็ต้องดูแล บางคนแบบบูชาแทบตายแต่แบบปล่อยปละละเลยตัวเองแบบไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ย
เลยเออ
มันก็ไม่ได้นึกออกไหมคืออย่าลืมกลับไปที่ต้นคลิปก็คือ
ใช่ใช่ใช่
สวยร้อยเก่งร้อยดวงร้อยทุกอย่างมันร้อยแล้วมันก็จะเสริมเราขึ้นไป
ร้อยดวงร้อย มันก็จะเป็น300 ไง่ถูกไหม 300อ่ะ
ใช มันก็จะเป็น 300 แล้วพอเราบูชาเราใส่อะไรที่เป็นแบบเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรามั่นใจขึ้น แบบเหมือนเป็นตัวเสริมให้กับชีวิตเรามากกว่า
เออ อืมอืมอืมเป็นตัวเสริม
แล้วชีวิตเราก็จะแบบดีๆ
ได้
ขึ้นไป
ขึ้นไปอุ้ย episode นี้เป็น episode ที่แบบว่าแบบ สว
สวย
ยตัวเล็กมาก
ดูงมงายแต่สุเรางมงายบนความแบบ ความรู้อะแล้วก็
ความรู้นะเออความเออใช่
ความสวย ต่างๆอืม
ต่างๆคือแบบว่าทุกคนอาจจะมองคืออย่างที่บอกเนอะคุณแม่แบบว่ามันมีแบบมันมีเส้นขนานอยู่คือมันมีโลกที่เราไม่รู้จักอีกเยอะที่วิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้
อืม อืม อืม
อาจจะพิสูจน์ได้ในอนาคตเราก็ยังไม่รู้แต่ว่าในขณะนี้สิ่งที่เราทำได้ถ้าเรามีเงินเราก็สามารถซื้อได้
อืม ใช่แต่อะไรที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้อย่างเช่นแบบโบท็อกฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำก็ไม่ทำ
ก็ไปทำ
เลิศเราหนึ่งค่ะค่ะนะค่ะขายของแล้วนะโอเคงั้นก็
นะคะ อืม อืม
จบ episode นี้ไปแบบนี้ก็ขอบคุณเฮงมากที่มาเป็นแขกรับเชิญขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย